สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาให้เคล็ดลับนะคะ ในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผลลัพธ์นะคะ อันดับแรกค่ะ
ตัวอยู่ไหน
ให้เราขอขมากรรมนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ไม่ว่า เราไม่รู้หรอก จริงๆเราอาจจะไม่ได้ทำผิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอาจจะทำผิดต่อลูกค้าเราหรือใครก็ช่างนะคะ ที่เขามา การที่เราจะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผลลัพธ์นั้นนะคะ คือการ ที่เราต้องมีสัจจะใช่ไหมนะคะ ก็จะมีสัจจะบารมีนะคะ ถ้าวันนี้เวลาเราไปขอพรอะไรไว้แล้ว อย่างพี่นิดนะคะ ก็เคยมีขอพรแล้วก็ไม่ทำใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มาทำอันอื่นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยขอให้เราอยู่กับปัจจุบันเนาะ แล้วเราก็ขออโหสิกรรม ก่อนที่พี่นิดจะขอพรพี่ขออโหสิกรรมก่อนค่ะ ขอ กรรมใดๆที่ข้าพเจ้า เคยล่วงเกินผู้ใดไว้ตั้งแต่อดีตชาติ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินผู้ใดด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน เพื่อจะ ไม่ให้มีเวรกรรมซึ่งกันและกัน หรือกรรมใดๆที่ใครคิดไม่ดีกับเรา พูดไม่ดีกับเรา เราก็ขอให้ อภัยกับทุกคน แล้วทีนี้เราก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ ว่าเราปรารถนาอะไรให้เราปรารถนาในปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราค้าขายใช่ไหม เราก็ขอให้ค้าขายดีค้าขายหมด แค่นั้นก็พอก็ได้ หรือเรามียอดขายต่อวันเท่าไหร่ก็ขอให้เราขายดีขายหมดได้ยอดขายเท่านั้นเท่านี้ ด้วยเธอถ้าลูกได้ลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาท่านต้องการแค่นั้นแหละไม่อะไรมากมายไม่คิดว่าเราต้องเอาอะไรไปถวายท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวแทนของพระพุทธเจ้าต้องการแค่ให้เราคิดดีพูดดีทำดี เท่านั้นเองค่ะทุกคนนะคะ เอาเงินไปทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา หรือเราจะไปทำทานกับใครก็ได้ในการซื้อกินซื้อของใช้ต่างๆ ให้เราอธิษฐานจิตเพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวเขาเงินนั้นที่ไปแล้วก็ขอให้คืนมามากกว่าที่จ่ายเขาเรียกว่าอะไรโลกใบนี้คนเราอะนะคะ ต้องมีการเกื้อกูลสนับสนุนเมตตาต่อกันรักใคร่กัน โลกของเราถึงอยู่แล้วถึงจะมีความสุข รู้จักการให้อภัยเสมอ ไม่ว่าเราจะทำผิดนิดหน่อย เราก็ต้องให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น แล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขค่ะนะ สิ่งหนึ่งที่เราทำบุญเพราะว่าทำไปแล้วทำให้เรามีความสุข เพื่อละความโกรธความโลภความหลงความอยากในใจเรา ถ้าเราลดได้แล้วเราจะมีความสุขจริงๆค่ะทุกคนลองทำดูนะคะ ปัญหาใดๆ ไม่มีมนุษย์คนใดที่ไม่เคยเจอ เมื่อเจอปัญหาจงให้แก้ไขปัญหา แล้วก็อย่าโกรธแค้นกันนะคะ อย่าอาฆาตกันนาน ให้อภัยวันต่อวันนะคะอโหสิกรรมวันต่อวันทุกคนจะได้มีความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทีเนี้ยนะคะ ก็ให้อภัยอย่าโกรธแค้นนะคะ